อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะฮะจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะ อ่ะไปกันเลยครับผมไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ข่าวแรกครับผมอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Final Fantasy 7 Rebirth นะฮะผู้กำกับ Final 7 Rebirth ครับกล่าวว่าการทำคะแนนรีวิวเกมใน Metacritic เกิน 90 คะแนนเนี่ยเป็นเป้าหมายส่วนตัวเท่านั้นมีการเปิดเผยนะครับว่าคะแนนรีวิว Final 7 Rebirth ที่ว่าเกิน 90 คะแนนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของทีมงาน Square Enix นะครับแต่เป็นเป้าหมายส่วนตัวของทางผู้กำกับเกมนะฮะคุณนาโอกิฮามากุชิครับหนึ่งในผู้กำกับเกม Final Fantasy 7 Remake นะครับแล้วก็ภาค Rebirth ด้วยนะฮะให้สัมภาษณ์กับทาง One More Game ครับผมชี้แจงเกี่ยวกับข่าวลือว่า Square Enix เนี่ยตั้งเป้าหมายเกม Final 7 Rebirth นะครับต้องมีคะแนนรีวิวเฉลี่ยจากสื่อเกิน 90 คะแนนซึ่งยืนยันนะครับว่าเป้าหมายดังกล่าวเป็นสิ่งที่คุณฮามากุชิตั้งขึ้นมาเอง ไม่ใช่เป้าหมายที่ทาง Square Enix ตั้งขึ้นมาซึ่งเขาบอกว่ามีข่าวลือว่าทีมงานต้องตั้งเป้าทำคะแนนรีวิวเกิน 90 คะแนนในภาค Rebirth ซึ่งเป็นแค่เป้าหมายส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับตอนที่ภาครีเมควางขายคะแนนรีวิวไม่เกิน 90 คะแนนใน Metacritic นะครับทางทีมงานเลยคิดว่าต้องการทำเกมภาคต่อให้มันดีขึ้นส่วนตัวผมเองก็ไม่อยากกดดันทีมงานมากนะครับก็เลยตั้งเป้าหมายให้ตัวเองก็พอสำหรับใน Metacritic นะครับ Final Fantasy 7 Rebirth นะครับได้คะแนนรีวิวจากสื่อไปที่ 92 เต็มร้อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเกมที่มีกระแสตอบรับที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น Time Exclusive ของทาง PS5 ก็ตามนะครับและเขาก็บอกว่า นี่เป็นรางวัลที่สมควรได้รับสำหรับทีมงานนะครับผมและก็ทำให้แฟรนไชส์ Final Fantasy มีความเป็นไปได้มากขึ้นในอนาคตไม่ได้มีแค่เรื่องราวกับตัวละครเพียงอย่างเดียวนะฮะสำหรับ Final Fantasy 7 Rebirth ครับผมวางขายแล้ววันนี้ครับผมใน PlayStation 5 เท่านั้นนะครับใครมี PS5 อยู่ก็จัดกันไปได้เลยนะครับผมนะฮะ อ่ะครับผมอันนี้เป็นข่าวสั้นๆเกี่ยวกับเกมใหม่ของทาง EA นะครับผมนะฮะ EA ตอนนี้ชื่อค่ายเกมนี้มีแผลค่อนข้างเยอะนะฮะมีรายงานอ้างว่า EA ครับมั่นใจ Dragon Age Dreadwolf จะวางขายได้ภายในปีนี้นะฮะคุณเจฟกลับครับนักข่าวแวดวงเกมใน Giant Bomb นะครับบอกกับคุณไมค์มินอตติครับผ่านรายการพอดแคสต์ Game Made Design นะครับว่า EA มีความมั่นใจมากนะครับว่าเกม Dragon Age Dreadwolf จะวางขายได้ภายในปีนี้ซึ่งในพอดแคสต์เขาบอกว่าผมสงสัยว่า Dragon Age Dreadwolf เนี่ยอาจปรากฏตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะไม่รู้ว่าโผล่มาตอนไหนแต่คิดว่าเกมน่าจะเปิดตัวตอนซัมเมอร์นี้แน่นอน ที่เรื่องที่ได้ยินล่าสุดคือเกมจะวางขายในปี 2024 และ EA ก็มั่นใจด้วยนะครับถึงแม้ไม่ได้การันตี แต่ก็คาดหวังว่าเกมดังกล่าวต้องพร้อมขายภายในปีนี้นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทาง EA เคยยืนยันว่ามีแผนจะเปิดตัวเกมแบบเต็มๆสำหรับเกม Dragon Age Dreadwolf นะครับช่วงซัมเมอร์ของปีนี้นะฮะแต่ว่าทาง BioWare ประกาศสร้าง Dragon Age Dreadwolf อย่างเป็นทางการมานานแล้วนะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยตัวอย่าง gameplay อย่างเป็นทางการจากทางทีมงาน และก็ Dragon Age ภาคใหม่เนี่ยจะเปิดตัวอีกครั้งพร้อมกับวันวางขายหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอข่าวกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย มีโอกาสที่ EA อาจจะเปิดตัวเกมใหม่ๆ ช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้นะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ นะครับข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม GTA 6 ครับผม แต่ครับจำข่าวที่ผมเล่าในคลิปก่อนได้ไหมครับ ที่บอกว่า GTA 6 เข้าสู่ช่วงท้ายของการพัฒนานะครับผมต้องให้พนักงานกลับมาทำงานนะตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่พนักงาน Rockstar ครับเริ่มกังวลว่ากลัวโดน crunch อีกครั้งหลังบริษัทสั่งให้กลับมาทำงานที่ออฟฟิศ 5 วันนะฮะพนักงาน Rockstar Game ครับผมตอนนี้กังวลว่าอาจถูกสั่งให้กลับมาทำงานแบบล่วงเวลาหรือ OT นะครับเพื่อพัฒนาเกม GTA 6 ประมาณสัปดาห์ก่อนครับทาง Rockstar Game ส่งอีเมลถึงพนักงานทุกคนนะครับให้กลับมาทำงานที่ออฟฟิศตามปกติเป็นเวลา 5 วันต่อสัปดาห์นะครับโดยเริ่มตั้งแต่ 15 เมษายนนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และก็มาตรการรักษาความปลอดภัยที่เกี่ยวกับเกม GTA 6 นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทาง Bloomberg ได้รายงานว่า GTA 6 กำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการพัฒนานะฮะแต่ยังไงก็ตามครับไม่ใช่พนักงาน Rockstar Game ที่ทุกคนเนี่ยจะเห็นด้วยกับนโยบายนี้นะครับเพราะเชื่อว่ามีโอกาสโดนบังคับให้กลับมาทำงานแบบ OT เป็นเวลาหลายวันนะครับซึ่งในวงการเกมจะเรียกการทำงานอย่างนี้ว่า crunch นะครับโดยไม่ได้รับโบนัส และมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่มันแบบเป็นพิษเป็น toxic อีกทีนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้บริษัทสัญญาว่าจะไม่กลับมาทำงานแบบ crunch อีกต่อไปนะฮะหลังจากมีการประกาศสหภาพแรงงาน IWGB ครับรวมถึงสมาชิกบางส่วนที่ทำงานใน Rockstar กล่าวว่านโยบายใหม่ของบริษัทเนี่ยได้สวนทางจากแถลงการก่อนหน้านี้พร้อมขอให้เบื้องบนพิจารณาเรื่องการใช้นโยบายกลับมาทำงานที่ออฟฟิศ 5 วันอย่างระมัดระวังนะครับหนึ่งในทีมงานของ Rockstar Game บอกว่าปัญหาคือไม่ได้มีการปรึกษาหารือกับเราเลย สิ่งที่น่ากังวลมากๆคือถูกบังคับให้ทำงานล่วงเวลาในสำนักงานเพื่อรักษาการติดต่อกับทีมงานระดับโลกทั้งที่ก่อนหน้านี้เราสามารถล็อกอินทำงานจากที่บ้านทำงานเวลาไหนก็ได้ทำให้ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวหากต้องทำงานล่วงเวลาตรงนี้ก็อาจจะพลาดใช้เวลาร่วมกับครอบครัวและก็เราตระหนักถึงเพื่อนร่วมงานที่มีปัญหาด้านสุขภาพซึ่งทำให้ไม่สามารถทำงานเต็มเวลาในออฟฟิศได้อีกด้วยนะครับ Rockstar Game เคยโดนวิจารณ์ว่าพนักงานเคยโดน crunch นะครับจากการพัฒนาเกม Red Dead Redemption 2 นะครับซึ่งเกมดังกล่าวพัฒนามาแล้วประมาณ 8 ปีได้นะครับผมและก็เกมมีการ เร่งสร้างให้เสร็จก่อนวันวางขายเกมด้วยในตอนนั้นนะฮะแต่ต่อมาก็มีรายงานว่า Rockstar พยายามหลีกเลี่ยงการสั่งทำงานล่วงเวลา จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ GTA 6 ใช้เวลาสร้างนานหลายปีนะฮะปัจจุบันทาง Rockstar Game ก็ยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการตอบสนองของ IWGB และก็สิ่งที่พนักงานเรียกร้องนะครับผม ถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวลือสั้นๆนะครับผม เป็นข่าวลือส่งท้ายคลิปนี้ก็แล้วกัน มีข่าวลือว่า Ghost of Tsushima ครับ จะเป็นเกมถัดไปของ Sony ที่จะ port ลง PC นะครับ ต้องจับตากันไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามีข่าวลือที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับคนที่เป็นแฟนเกมนี้นะครับว่าหนึ่งใน Exclusive ของ PlayStation นะครับ ที่คนอยากให้ลง PC มากสุดอย่าง Ghost of Tsushima ครับผม อาจจะลง PC จริงๆ เป็นคิวถัดไปนะฮะ รายงานนี้มาจากคุณนิกเบเกอร์ครับผมแหล่งข่าววงใน แล้วก็ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Xbox Era นะฮะ บอกมาว่าได้ยินมาว่าอาจได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการ port Ghost of Tsushima ลง PC เร็วๆนี้ ประมาณวันที่ 5 มั้งนะ เขาบอกประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณนิกเบเกอร์เนี่ยเป็นอีกคนที่มีประวัติปล่อยข่าวลือได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ เช่นเดียวกับการออกมาบอกใบ้ถึงงาน State of Play ของ Sony นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือยังระบุกรอบเวลาค่อนข้างชัดเจนด้วยนะครับสำหรับข่าวลือนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าข้อมูลจะถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่านะครับทั้งนี้ถ้าเกิด Sony ออกมาประกาศเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นทางการจริงๆนะฮะประมาณวันที่ 5 มีนาคมคือประมาณวันอังคารนะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับผมแต่ว่าคลิปข่าวเกมอาจจะลงวันพุธนะครับถ้ามีข่าวใครยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันนะครับทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับPotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ